อดอาหารกันเก่งจริงๆค่ะสำหรับแก๊งทะลุวังโดยเฉพาะบุ้งเนติพรหรือบุ้งทะลุวังล่าสุดอดข้าวป่าเข้าไปหนึ่งเดือนแล้วก็ยังแข็งแกร่งผิดกับคนธรรมดาทั่วไปแม้ว่าในตอนหลังจะทำให้แนวร่วมสามนิ้วผิดหวังก็ตามเพราะเจ้าตัวผิดคำพูดกลับมาจิบน้ำและรับยาอ้างว่าร่างกายทนไม่ไหวแล้วงานนี้หยกก็คงอดได้สมบัติของบุ้งแล้วล่ะค่ะเพราะช่วงแรกที่บุ้งอดข้าวอดน้ำประท้วงศาลถึงขั้นให้ทนายทำพินัยกรรมยกมรดกให้กับหยกเรียบร้อยแล้วแต่ตอนนี้คดีพลิกต้องเอาชีวิตให้รอดไว้ก่อนล่าสุดเพจทะลุวังได้โพสต์ข้อความระบุว่าวันที่ ห้า มีนาคม หกเจ็ด ตอนนี้หมอไม่สามารถหาเส้นเลือดบุ้งได้เลยจึงเปลี่ยนจากการฉีดยาเป็นการกินยาแทนเป็นตัวยาแก้เวียนหัวและยาแก้อาเจียนเมื่อกินยาแล้วบุ้งมีอาการอ้วกออกมาทั้งหมดเนื่องจากการที่หาเส้นเลือดไม่เจอทำให้บุ้งไม่ได้เจาะเลือดมาตั้งแต่วันศุกร์แล้วทำให้ไม่สามารถทราบค่าเลือดและค่าอื่นๆของร่างกายได้บุ้งอ้วกออกมาเป็นน้ำย่อยมีเลือดปนอยู่ความดันอยู่ที่ แปดสิบ หกสิบ สามสิบ เด้งขึ้นลงบุ้งใบหน้าดูอ่อนเพลียไม่ค่อยมีแรงตอนนี้ขาไม่มีแรงแล้วมีอาการแน่นหน้าอกตลอดเวลาบุ้งเล่าว่าเวลาจับตามเนื้อตัวของตัวเองจะมีเศษผงร่วงลงมาคาดว่าเป็นผิวหนังที่แห้งจนเป็นผงเนื้อตัวมีแต่รอยจ้ำเขียวช้ำจากการเจาะเลือดขณะที่ตะวันก็ผิดคำพูดเป็นรอบที่สองแล้วค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็แอบไปจิบน้ำมาแล้วแถมตอนนี้ก็ยังรับยาอีกทั้งที่เคยประกาศว่าจะไม่เอาอะไรแล้วทั้งนั้นโดยเพจ Facebook ของตะวันมีการอัปเดตล่าสุดเมื่อวันที่สี่มีนาคมที่ผ่านมาระบุว่าช่วงวันศุกร์เสาร์ที่ผ่านมาหมอเข้ามาบอกว่าตะวันอาจจะโคม่าได้แต่ตะวันยังคงยืนยันปฏิเสธการรักษาช่วงนี้ค่าน้ำตาลในเลือดสวิงขึ้นลงตลอดอยู่ที่ หกสิบ แปดสิบ รู้สึกผะอืดผะอมอยู่ตลอดเวลามีอาการระคายเคืองกระเพาะอาหารจากการกินยาแก้คลื่นไส้อาเจียนยิ่งกินยายิ่งคลื่นไส้ผะอืดผะอมอ้วกออกมาเยอะมากอ้วกไปสามรอบพอกินยาปุ๊บก็อ้วกออกมาเป็นน้ำย่อยสีเหลืองช่วงวันหยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาตะวันมีอาการจามได้รับการอธิบายว่าเพราะอดอาหารมาเป็นเวลานานระบบภูมิคุ้มกันจะทำงานไม่ดีพอร่างกายขาดอาหารจะทำให้เม็ดเลือดขาวทำหน้าที่ได้ไม่ดีจะทำให้ติดเชื้อได้ง่ายนอนไม่ได้เลยฉี่ออกมานิดเดียวไม่ขับถ่ายแล้วประจำเดือนก็เพิ่งจะหมดไปปากแห้งแตกผิวแห้งมากผิวหน้ามีสีหมองคล้ำดวงตามีสีเหลืองขุ่นใบหน้าตอบลักษณะร่างกายเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกตอนนี้เจาะเลือดทุกวันแต่หมอไม่ได้แจ้งค่าเลือดต่างๆให้ฟังอีกแล้วแขนทั้งสองข้างมีรอยช้ำเขียวจากการเจาะเลือดแขนขาไม่มีแรงมีอาการมือชาเท้าชาปวดท้องเป็นระยะทรมานมากนอนตะแคงแล้วเจ็บหน้าอกเพราะทรวงอกมีแต่ซี่โครงคิดถึงและเป็นห่วงข้าวเหนียวมากหมาไซบีเรียนตาสองสีที่บ้านถ้าไม่มีตะวันแล้วขอให้มันมีคนที่รักดูแลเล่นกับมันบ้างช่วงนี้อากาศร้อนเป็นห่วงว่าข้าวเหนียวจะไม่สบายกำลังใจยังดีอยู่ตะวันยังคงเข้มแข็งยืนยันจะสู้ต่อไป ที่ยังมีกำลังใจอยู่ในทุกวันนี้เป็นเพราะทุกคนเป็นเพราะมวลชนทุกคนฝากบอกมวลชนขอบคุณขอบคุณจริงๆไม่มีอะไรจะพูดนอกจากคำว่าขอบคุณเป็นห่วงแฟรงค์และขอฝากกำลังใจไปให้แฟรงค์อดทนและสู้ไปด้วยกันก่อนจากลาพ่อและแม่หอมแก้มตะวันและกอดปลอบเจอกันพรุ่งนี้นะเมื่อทุกคนกำลังเดินออกจากห้องตะวันมองตามน้ำตาคลอเบ้าและมองทุกคนเดินออกจากห้องไปขณะที่แฟรงค์เหมือนจะอาการหนักสุดเลยค่ะโดยสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแฟรงค์สัญญาณชีพจรเต้นอ่อนถึงสามครั้งน้ำหนักตัวยังทรงอยู่ที่สามสิบแปดกิโลกรัมแถมยังฝากลาแม่กับยายคล้ายกับจะลาโลกนี้ไปแล้วซึ่งพอมีการพูดถึงอาการแฟรงค์ก็มีชาวเน็ตตั้งคำถามค่ะว่าชีพจรเต้นอ่อนถึงสามครั้งแต่ยังมีแรงออกมาคุยกับทนายได้นับว่าเป็นเรื่องที่เหลือเชื่ออย่างมาก
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ